ถ้าทุกคนสงสัยนะครับว่ากิจกรรมนี้เหมาตู้กี่คูปองผมตอบตรงนี้นะครับว่าเหมาตู้ สองพันแปดร้อย คูปอง แต่ว่าตอนนี้นะครับกิจกรรมเรียกได้ว่า error ทุกคนไม่สามารถที่จะเข้าได้ ต้องรอ จี เอ็ม แก้ไขนะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเหมือนกิจกรรมจะเข้าได้แล้วนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนจะเข้าไม่ได้เพราะว่าเหมือนคนเข้าเยอะนั่นเองนะครับโอเคสำหรับการที่เราจะได้กิจกรรมนี้เหมาตู้แบบ สองพันแปดร้อยสิบ คูปอง ก็คือให้ไปที่หน้ารวมกิจกรรมหลังจากนั้นนะครับเลื่อนลงมาแล้วเขียนคำว่าเนี่ยทุกคนเติมคูปองรับรางวัลนะคุณต้องเติมตรงนี้ก่อนเพื่อเอาพวกโทเค็นแปดสิบ กับ ยี่สิบ ตรงนี้นะครับมันจะทำให้ส่วนลดเนี่ยลดลงมาเยอะมากนั่นเองนะครับเราไปดู skin ใหม่ของ Violet กันเลยไปกันเลย let's go ไปและนี่คือ skin ใหม่ของ Violet นั่นเองนะครับ Nobara อะไรสักอย่างนะผมก็ไม่ได้ดูอนิเมะเรื่องนี้ด้วยนะเอฟเฟกต์การเปิดตัวจะเป็นแบบนี้เลยนะครับโอ้โหมีหุ่นยนต์หุ่นยนต์อะไรเยอะแยะไปหมดนะครับนี่แล้วดูหน้าตา เออไม่รู้ว่าเขาใช้พลังอะไรนะครับใครรู้ก็อธิบายได้นะครับผมอันนี้เป็น skill หนึ่งนี่นะครับนี่กิ้งดูท่ามัน smooth ไปหมดเลยทุกคน ultimate skill โอ้โห my god นี่เอฟเฟกต์ warp ทุกคนเป็นการเลือกชุดก่อนที่จะ warp กับฐานเลยนะครับโอ้โหโคตรสวยโคตรดีโคตร limited สวยจัดๆนะฮะโอเคแล้วจะไปเป็นแอนิเมชันตอนเดินนะเรียกได้ว่ามีการควงค้อนด้วยนะครับผมเอออันนี้เป็นเวลาอยู่เฉยๆนะมันจะขึ้นแบบนี้น่าจะนะโทรหาพระเอกเหรอนี่เขาเป็นอะไรกับพระเอกอะแต่เหมือนเขาจะตุยไหมอะวะ เอฟเฟกต์การตุยมีแล้วก็เป็นอ๋อท่าเดินด้วยเหรอ hopping ประมาณนี้ทุกคนสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจผมคลิปต่อไปด้วยใครสนใจเติมเกมทักเพจเทคดูช็อปได้เลยนะบอกเลยนะครับว่าถูกมากๆนะครับเอากำไรแค่เพียง ห้าบาท สิบ บาทเท่านั้นนะครับสนใจเติมเกมทักเพจเทคดูช็อปได้เลยนะจ๊ะ
สนใจเติมเกมเติมกับผมได้เลยที่เทนก็ที่ชอบนะ ลิงก์ใต้อยู่ข้างล่างเลย